สวัสดีชาวรถไถทุกท่านนะครับ ปีนี้ได้เงินจ่ายงวดกันยังครับ ปีนี้ยังไม่ได้จ่ายงวดเลยครับนี่เพิ่งจะจ่ายนะครับ นี่กว่าจะเก็บตังค์ได้นะครับโอ้โห เป็นปีที่ยากลำบากมากครับ นี่ใครอยากมีครับจัดเลยนะครับ <laughs> ง่ายๆสบายๆ คันนี้ปีที่ 4 แล้วครับคันนี้ เดินทางมาเลยปีที่ 4 เดือนกว่าๆแล้วนะ กว่าจะได้งวดรถเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทำงานกับทั้งปีนะครับถ้าสำหรับรถไถนะครับ สู้ต้องสู้นะครับ ใครอยากมีก็คิดดีๆก่อนนะครับถ้ามีเงินสำรองก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคิดว่าจะออกมารับจ้างนี่ทำงานส่งงวดนี่ครับ ยากนะครับว่า เก็บตังค์ยากครับไม่ใช่ ง่ายๆนะครับกว่าจะครบค่างวดนะครับ ถ้าไม่รู้จะเก็บนี่ก็ไม่ได้แล้วครับค่างวด ได้มาก็ใช้ไปนะครับ ซื้อน้ำมันนะครับค่าใช้จ่ายปีนี้ผมก็ซื้อพาไปเกือบหมื่นแล้วนะ นี่ใบลอตเตอรี่ก็ซื้อมา6ใบก่อนนะครับเปลี่ยนพอจะได้เปลี่ยนก่อน งานก็พอมีครับปีนี้ ทำไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ปีนี้ไถยากมากครับเมื่อกี้นี่ไถมีแต่เพาะเลย สมัยนี้นี่รถเยอะนะครับไม่เหมือนสมัยแรกๆนะครับ ยุคตอนนั้นน้ำมันถูกด้วยครับเนี่ยทุกวันนี้น้ำมันแพงด้วยนะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นครับ แต่ราคาก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ซื้อ3ถังนะครับ 1,700 นี่ ใส่ไปหมดกลอนหนึ่ง นี่ใครอยากได้ก็ออกมาเลยครับ <laughs> ตอนออกนี่สบายใจมากครับแต่ตอนจ่ายงวดนี่ครับยากมากนะครับ บอกไว้เลยครับ จะคิดว่าทำงานส่งงวดนี่ยากนะครับที่จะเก็บเงินได้ เพราะเรามีค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องกินต้องใช้ ค่าซ่อมบำรุงครับ ต่อปีนี่เยอะมากครับสำหรับค่าซ่อมบำรุง